มาพี่น้องกินข้าวเด้อ ตำถั่วหน้าตาเป็นยังไงน่ากินอยู่ได้เนาะ ทอดไข่กินกับลูก
แดงแดงดำดำใช่
อันนี้กุ้งลุงเผ็ดเพิ่นเอามาแต่ผังไทยพี่น้องเลยมาเด้อกินข้าวนำกัน
เออต้องคือเบิด
เบ้า
เออ
กินผัดสิให้มันยังเอา
เอามามามากิน อาจารย์มาห้องน้ำนางลูก แกะกระปูซุมเจ้านะ กินบ่เบิดละแกะเอาแต่เนื้อมันไปป่นเนาะแซ่บอุ่นซื้อผักมาลวก
เห็นบ่
อือแกะเอาแต่เนื้อมันเด้อ
อ้าว โอ้ยแกะให้หน่อยกว่า
แกะยังแกะยัง แกะกระปูนี่
อืม แกะอะไรเนี่ย
แกะให้ไผ
เนี่ย
สิกินอยู่สะบอก
กิน มาลูกมากินข้าวแม่มา
เขานะพอดีหมอหนึ่งแห่งบนเกือบไพ่ไม่หมอ
เออ เจ้าประเทศใดคือบ่อันนั้น
เออ เอาก็นั่งอยู่นี่นะควันออกตัวตัว
ผักบ่สวยเขา
ไฟหมอหนึ่งฮะ
บ่
มาขี้หินเพียงบัดลายแต่เข่าอันนี้ฮะ
มาหินลายบ่
ป้า เอาออกเกือบเช้าหน่วย นั่งใส่เข่านะตั้งตอนเลือกแต่หินตอนสวยนะ
เออ
ป้าหินไหม
เจ้าซื้ออยู่ไสสัน
เอาอีอ้อนน้อยซื้อในตลาดเมื่อวานนี่ดิ เออ
โอ้ยกินหมดเล็บนี่
อะโกยกูแกะบ่ได้เลยอีอ้นเอ้ย เออ
มามาพี่น้องมากินข้าว
มันต้องเอามีดมาแกะ
เราบอกกินอันนี้ซ้ำนี่ เรากินตำหมักถั่วเด้อแม่เด้อพี่น้อง
ได้กระปูมาฝากโทรบอกอีแม่มาเอาเด้อกระปูทงนะฮะ
ตำหมักถั่ว ยังไม่โทรแล้ว
เอาให้เรากินกับลูกชายเราโลหนึ่ง
กินแล้ว
เฮาก็กินสำนีแล้วเฮาก็สองโลของเฮาก็ได้
อืม
โยดน้อยก็โลหนึ่ง สำนี้แหละ
น้องก็แบ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งเบิดทุกคนแบ่งขนมหวานให้นำ อ่อนๆมัน แกเอาเนื้อมันป่นแรงซื้อผักมา ลวก เอาลูกอันนี้ป้าแกะให้เนี่ยโอ้ยของแพงเลยนี่ลูกเอ้ย มีเงินบ่ได้กินได้กับปูมานี่ได้ มีปัญญาได้ เอฟ ซี เห็นบ่ คนหักคนชัง พวกเขาหักเขาก็ให้กินคือเก่า เอาเนี่ยเอา อดเอา มันบ่ได้กินได้อดมันขี้เดียดแต่
กินแล้ว
มันบ่กิน
บอก
อืม
มามาทำมากินข้าวนะ ลุงเอ้ย พี่จ้างเป็นคนเราเนี่ยบ่ยังกินข้าวเนี่ยบ่ลุง
ทักเอิ้นย่างยากชนในเถามอนห้าอีกแล้ว
ลุง
น้องถือมีดเข้าไปเด้อฮะเด้อ เอามามีดนะโอ้ยเนาะ เอามีดมาเฮ็ดหยังบัดนี่
มันพันกับปู
มันบ่กินแล้วกับปูนี่เบิ่งแล้วมันบ่กินแล้วนี่
คนได้ทอดไข่
แซ่บแต่อุ่นกับปูนี่มันแล้วก็ มันหวานบ่ได้เหม็นเนาะ
เอ้า
ปูสดมันละหวาน ปูขึ้นจากเรือมาแล้วเขาก็หนึ่งรส
นี่ไข่ทอดกับบุกินได้กินตำบักถั่ว
เล็กน้อยมันก็เบื่อกันเนาะเด้อ เอาเลย
อืมผสมแห้งเลย
เปรี้ยวคักเนาะ ถ้า ถ้าแม่ ก็อยู่หันแหละ จะให้แม่เขาไปนอนเฝ้าเจ้าของบัดนี้เออ
เอาอย่างนั้นมันเย็นเนาะ มามานาเอ้ย มาแม่มากินไข่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไข่เช้าไข่เช้าเช้าสิเปื้อนไปไว
ใส่เองใส่เอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะก็ใส่ไปเถอะ
ๆเอื้อนก็เลย
ใส่เท้าอะไรก็ใส่นั่นแหละก็นั่นแหละของหนูอ่ะอืม
เอาแตะไปให้มันน่ะ
จะใส่ซุปธรรมดาบ่ แม่จะไปซื้อมาให้
อืมถือเลยหักสนแล้วนี่ให้มันเนาะ
เอาอยู่เพื่อนกับมีซุป เนี่ยรองเท้าน้องนะเนี่ยใส่ ของน้องเมฆนะเนี่ย เอา เอาสีเขียวนี่เอาไปตู้ ปิดตู้ก่อน
ก็น่าจะง่ายกว่านะป้า
เอาโค้งก่อน
อืมมันน้อยเนาะเออ ที่บ้า
ปิดตู้
มันจะนั่งแล้ว
ใส่
ใส่เองเลย
ไอเพชรลุกปิดตู้ไหม มันนี้สมมูนี่แซ่บๆมาซิม
อืม
เขาบ่อยากไอ้เพชรจะสร้างหัวเขาไว้กิน
ลูก ลูกข่อยเป็นยังไงจ๊ะ
แล้วเราเราก็สิแกะเอาแต่เนื้อมันเอาไปป่นเฮ็ดป่นกระปูแมลง
ลูกข่อย มันบริสะอ้อนแนวกินได้ลุงนะเจ้าอยากกินหูสลามก็เชิญบัวเจ้าเด้อ
ตะกี้มันคือกินอยู่
เขาก็สะอ้อนเจ้าเจ้าสิกินดีนั่นแหละกะ
ธรรมดาเนาะอันนี้อยากกินนะว่าเนาะปูทะเลแบบนี้ ไปสิเป็นบี้กิน
อ่ะแต่มันบ่มันบ่ถือเฉพาะลูกข่อย ลูกข่อยบ่ได้สะอ้อนซ้อนของดีปานใดเขาก็บ่สะอ้อน
ลุกขึ้น
อืม
เดินมานี่
ก็ข่อยอยากขุนพามเฮาลุงอยากฉันเวีย
กินไข่ไหมนั่งลงนั่งลงสะอ้นป้อนข้าวกินข้าวอ่ะเอาเอาข้าวเหนียวมาจกกินปั้นเอาเอาจับเอากินกินมันให้เฮาป้อนเออ
แนวนี้นะเด็กน้อยเขาอยากให้พ่อแม่ป้อนได้
กินมันลูก
เฮาก็อยากป้อนเขาคือกันน้ำมนต์
สาวซีเดอร์ <laughs> ทรงผมพ่อบนมัดไง <laughs> เออมัดผมไม่ลูก
อืมนี่แหละเราก็ยังเห็นได้
สาวซีเดอร์อ่ะ
คือโอเคเห็นให้ลูกได้
มัดผมก็เป็นเนาะ <laughs> จากคนบ่จากคนเห็ดยังบ่เป็นแล้วก็ยังเป็นเด้อจ้ะเออมีไข่แล้วลูกอ่ะ
มันคือบ่มีอันอันนี้มันตัวนี้คือบ่
มันเป็นเบาๆได้นะเป็นเบาๆนะ
อืมตัวนี้นะ
ตัวบ่แน่นตัวมันแน่นตัวมันแน่นตัว
กินอันเดียวนี่
ตัวแม่เด้อ
นางลุงก็ดึงถือตัวมันเบานั่นแหละว่าไปซ้ำค่ะอุ้ยสิวะบ่มีหยังเลยมันวะ
เขาอีอ้นน้อยผู้จังที่ได้ตัวไข่หลายมีแต่ตัวแม่
บ่
อืม
แม่คือกันนั่นก็
ที่ถุงของมันเลยโอ้เจ้าผู้อีแม่ก็จักสิกินเป็นอยู่บ่มันสิแกะยากเลยนะแม่เบิ้ลกินยังทอดไข่ยังขึ้นยังหอดอยู่บ่
โอ้ย
สาวที่เด้อสาวที่เด้อ <laughs> ผอมแท้ได้มานานจ่อยได้นี่เนาะ เออแม่บ่อยู่น้ำคือเป็นผอมๆหนาพูบๆอืม
โอ้โห
พอมึงนี่ จะเกลือเขาหรือบ่เนาะ
โหดเครือเขาท่าน
<laughs> ฮะพอมึงเกลือเขาอยู่บ่ บ่ลูก ฮะ เอาข้าวให้กินบ่ได้กินแต่นม หิวเข่าเลยเห็นไหม เออ แม่ต้มจะแม่เอาน้ำมาให้ก่อน
มาเมกมา
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
อันนี้เอาน้ำอีก
เป็นอะไรก่อน
เป็นกระปูเบา เช้าผมหนามา แม่ตัดให้ ว่าบะช้ำกันทำนะตัดหนามากัน อย่าเล่นลูกหลานอย่าเล่น
เห็นแล้วว่ากูส่งให้มึงมัน
ส่งเพียงให้กู
เอามีอีอันหนึ่งเดี๋ยวถ้าตบมึงอยู่เซเว่น
เซเว่นใจ
เซเว่นนี่แหละ
อีลาวบ่
จังแรกมันนอนอยู่แถวเซโนน
เอาโอ้ยให้มันมาเนี่ยเปียง มันอยู่ใส่ มันไปอยู่เซโน่บ่ มึงกูมึงเห็นคลิปมัน
จังแรกมันถากความน้ำแม่น้อยไม่น้อยแค่นี้
บ่ อ่า
คนอยู่เซโนฮะ มันบอกเก่งแต่พิมพ์ดอกมันมาเพื่อนโลดคันมันเก่งพิมพ์พิมพ์แบบนั้น
อ่าอีหลีบ่ กูสิไปตีนหยัดมันฆ่าหันเลยนะ กูใส่กูยังไม่ได้เบิ่งเลยกูนึกว่ามึงส่งคลิปอีหยังมาให้เบิ่ง โอ้มาท่าตบกูอีกติ
ถ้าตบมึง
อ้าโตอยากกินข้าวหยอดน้ำข้าวต้มติ ไปเหตุพี่สั่งให้เพิ่นจังจะมาท่าตบกู
ไปยืมได้แล้วบ่เงินนะ ว่าซั่น
อืมบ่เลยเท้าน้ำพ่อมึง
สงสัยยืมได้แล้วพากันไปเห็ดเหล็กพุ่นนะ
เออแม่นยืมบ่ได้ก็มีปัญญาอยู่สำเร็จเหล็กสามร้อยนะ กูก็บ่ได้ตกอับปันจนบ่มีเงินติดกระเป๋าเลยดอก อืม หน้ามันแบบใดวะมึงเคยเห็นบ่อ้น แถวเซโนนี่
บ่ บ่เคยเห็น กูเบิ่งลักษณะน่าจะเอาหูปเด็กน้อยอ่ะ คนทางอื่นมาเลยเห็นสร้างโปรไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ทำท่าพิมพ์มาอยู่แถวเซโน
อ๋อ
คิดไว้เด้อ ถ้ามันอยู่เซโนจริงมันมาแล้วเพื่อนคุณ
มึงมาเลยมึงบ่มาเฮือนก็ได้มึงนัดมาโลดถ้าว่าอยู่ลาวมึงอยู่หม่องใด แถวเซโนนี่
บอกเวลาพร้อมเลย
มึงบอกกูเลย
บอกเวลาเวลานำ
เออมึงนัดมาเลย กูจะเอาตีนไปเหยียบหนามึงนะ
บ่บอกเวลาก็บ่ฮู้อีกแล้ว
เออมึงอย่านัดแต่ปาก อยากตบกับกูติเดี๋ยวมึงเห็นนรกมีจริงมึงตบกับกูนะ
เต็ม
ถ้ายืมเงินพอมึงได้พุละ อืมกูจะเอาเงินพอมึงแล้วไปฟาดหนามึงนะ มีบ่บุยันขี้ถูกคือหัวเหือดนี่
เพราะว่าโปรไฟล์โตตนบ่มี มีตัวรูปโปรไฟล์รูปเด็กน้อยเสื้อสีเขียว รูปเด็กน้อยน่ะนักเรียนใส่เสื้อกีฬาสีเขียว
อืม
บ่สร้างตัวตนอีก
มีแต่เสียงบ่
มันพิมพ์เอา
อ๋อในอันในยูเฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊ก
มันเฟซบุ๊กมันพิมพ์หาซาน้อยบ่
อืม
เออ
มันนั้นเป็นคนเซโน มันเคยว่าในอีแม่อยู่แม่มอนจังสันแม่มอนจังซี่มันด่าอีแม่พร้อมได้
ใส่ชุดนักเรียนสีน้ำเงิน
บ่แม่นสุดนักเรียนสุดกีฬา แต่มันยังเป็นนักเรียนอยู่หั่นแหละนักเรียน
อืมเป็นนักเรียนมากาตบกับกูนี่นะ
บ่แม่นดอกกูว่าบ่แม่นมันมันเอารูปเด็กน้อยนักเรียน ถ้าโตตนมาแท้มันโทรโลด คนเก่งอ่ะ
บ่ซั่นอ้างเอาคนอื่นมาเป็นว่าเป็นโตมัน
อืม อืมมันปิดบังตัวตนมัน
อืม
มันหากจะเอารูปคนอื่นมาเห็ดหน้าปกเข้าใจบ่
สาวน้อยแล้วว่าน้ำมันบ่
เอามันเสร็จมา
สาวน้อยแล้วคือบ่บอกกูสักกูนั่งอยู่น้ำลาวเมื่อคืนนี่
แล้วเขาก็ส่งมาเช้า
อืม กูอยากเห็นคนเก่งเด้เนาะเนาะ
มันเป็นหูปโปรไฟล์ซื่อๆนะ
อยากตบกับกู
คนเก่งอะมันแสดงเบิดเนื้อโตตนบอกสถานที่อยู่
อืมหิบมาอีหลาหิบมา มากินน้ำสนตีนกูหน่อยมึงหิบมา
ซุ่มนี้มีแต่อยู่ในหูเบิดนะ ก็ แห้งว่าอยู่เซโน่นี่แห้งมาแล้วแหละหนาเฮือนคันเก่งเลยมาแล้ว
บ่ต้องมาดอกทางย่านหน้าเฮือนเอาสิไรก็ได้เอาหน้าสถานีตำรวจเลยก็ได้ เออ เอามองการปกครองเมืองเลยก็ได้กับกูนั่นจัดโลด อ่านี่บ้านบ้านคนประเทศลาวกูนี่ ถึงไหนถึงกันว่าสันแต่มึงมาโลด
สงสัยอั่นมึงไปง่อยหัวมันว่ามันจัง หนักหัวมัน แปะ
มึงแน่จริงมึงทักมาเฟซกูพี่มึงไปทักมายังเฟซยายน้อย มึงทักมาหากูพี่ มึงไม่ต้องไปผ่านเพจยายน้อยเพจตะวันดอกมึงทักมาหากูเลย อืมกูอยู่นี่อยู่มึงนัดกูโลดนี่เซเว่นใกล้ๆนี่
มึงมึงกูแปะซุ่มนี่ เกลียดสร้างแต่เบิ่ง พวกมันสะโบตายตายไปแล้วใช่ไหม เอาสั่งหมูหลายก็ไปตายซะก็บ่เห็น สั่งหมูแห้ง
มันมาตายเดี๋ยวมันอยู่ใส่กรรมอยู่ ถ้าคนตายน่ะคือคนเขาเบิดเวทเบิดกรรมแต่เอาถิ่มเปลือกมันอย่าเอาถิ่มได้เลย
ไปแล้ว
เอาลูกอ่ะ เอาเนี่ยมัมมัม